พี่เป็นบ่าวกรรมกรพี่เป็นบ่าวกรรมกร โตอายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกร อีลาคนงามก็คงบ่อ่อนซ้อน ต้นทุนชีวิตของอายมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวัน วันแรกของอาทิตย์มันก็คือวันจันทร์น้องนางคนงามคงบ่มองกันความฝันของอายมันสลายแต่ก็บ่ฮู้เป็นเพราะเหตุอันใด หรือเป็นเพราะนางมันบ่มีใจฐานะของอายนั้นมันจน น้องนางแก้มแดงเลยไม่สนอายเป็นคนธรรมดาเกินจน บ่มียศหรือศัก ดาเหมือนกับใครบ่มีมนต์หรือคาถา ให้เจ้ามันสุขใจ คบกันด้วย หัวใจ ยังไงมันก็ได้รักกันนานๆก็คน มันจะไป เจ้าคงลืมเรื่องของวันวาน เวลาอายโทรไปเจ้าก็พร้อมที่จะปิดจะเคลียร์สายเวลาต่อจากนี้ไปอายก็คงบ่มี สิทธิ์ แล้ว ตัวอายคนนี้มันก็คงได้แต่คิด ฮอดเจ้าฝันละเมอ มันอยู่กันทุกค่ำทุกคืนและยังนั่งคอย เบิ่งดาวกับพระจันทร์ เอ่ย เอิงเอิงเอิง เอ่ย อายแนมเห็นเจ้าในอวกาศก็ย้อนคิดฮอดขนาดขนาดสี่ห้องหัวใจอายนี้มันสีขาดก็เพราะเจ้านั้นต้องมาจาก ทุกเรื่องราวอายนั้นยังจำทุกถ้อยคำและวาจาทุกค่ำคืนอายภาวนา ให้เรานั้นได้มาเจอ มาเป็นคู่ของกัน อ้ายเป็นผู้บ่าวไทยบ้าน มีงานมีการเป็นกรรมกร อีหล่าคนงามคงบ่อ่อนสอน เหลือใจแท้นอละอีนางเอ๋ย สิโตนเจ้าของที่เกิดมามันจน ชีวิตมันบ่ดีอย่างใครเขาลาซาด้านะครับโฆษณา ชีวิต มันบ่ดีส่ำหน้าตา ให้เฮ็ดจังใดจังใดจังใดเจ้าถึงสิมองมา ไอ้คนกระจอกบ้านนอกของนาบ่มีปัญญาดอก โตอ้ายมันจนบ่มีสตังค์ถ้ามีแค่ใจมันก็คงบ่พอคงสู้บ่ไหวคันตามใจนางก็อ้ายบ่รวยแถมอ้ายบ่หล่อให้เฮ็ดจังใดจังใดเจ้า ถึงสิมองไอ้คนบ้านนอกบ่มีปัญญาแค่ผู้รับเหมาคนธรรมดาคงบ่มีทางได้มาคู่กัน โอ้โอ้ โอฮะโอฮะโอฮะโอ ฮะโอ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  อ้ายบ่มีเงินทองเหมือนผู้บ่าวของเจ้าที่ผูกเน็ตไทยังงามแต่อ้ายมันฮักจริงอยากได้เจ้ามาเป็นคู่ครองลองเปิดใจได้บ่ ถึงแม้ว่าอ้ายมันสิจนต้นทุนชีวิตมันบ่ได้ดีอยากให้เจ้าคนนี้มามองอ้ายนี้ยังมีผู้บ่าวกรรมกรคนนี้นั้น ยังคอยคิดฮอดและสู้เพื่อเจ้า ตัวอ้ายนี้เป็นผู้บ่าวกรรมกร อีลาคนงามก็คงจะมาบ่อนซอนต้นทุนชีวิตของอายมันบั่นทอนทำงานหาเงินก็กินกันไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางคนงามก็คงบ่มองกันความฝันของอายนี้มันแตกสลายลงพันแต่ก็บ่ฮู้เพราะเหตุอันใดกัน หรือเป็นเพราะนางนั้นบ่มีใจฐานะของอายนั้นมันจน น้องนางแก้มแดงก็เลยบ่สนอายเป็นคนธรรมดาบ่มียศมีศักดาอย่างใครเขา โอละนางเจ้าคือสิฮับฮักบ่ได้ดอกเพราะอายบ่วางที่มาตอบแซดน้องแม่บังอ่อนอายเฮ็ดงานบ่ได้หลับบ่ได้นอนก็ย้อนว่าอายนั้นเป็นกรรมกรชีวิตจริงอายบ่แม่นใครในละคร ถ้าเจ้าเลือกคนโลโลอายก็คงต้อง ยอม ถ้าเจ้าเลือกคนลูลูอายคนนี้ก็คงต้อง ยอม ขอได้บ่ขอให้เจ้านั้นกลับมาตอนนั้นเฮาคบกันมันคงบ่มีความหมายใดๆถ้าเจ้าทิมเอาไว้แค่เสียใจ เจ้าคงจะลืมมันไป เจ้ามันเอามันมาปาไว้ อายมันเป็นคนขายแหงทำงานเป็นประจำทุกๆวันก็มีแต่งานแต่ใจก็มีเพียงแค่นางมีเพียงแค่นางที่มันอยู่ในหัวใจหนึ่งคำว่าหักที่อายได้เก็บเอาไว้ คำเพียงหนึ่งคำบอกกล้าที่จะบอกไปเพราะติดที่อายนั้นมันเป็นคนจน อายบ่มีดอกเงินทองอยู่ข้างกายอายบ่มีเพียงเจ้าอยู่ข้างกายมีเพียงความฮักที่มันจริงใจ อยากให้น้องนางได้เก็บเอาไว้จากหัวใจดวงนี้อยากจะบอกน้องไปอายคนนี้มันฮักเจ้าตลอดมา ถึงอายบ่มีสิทธิ์ได้กอดได้หอมยังใครเขาแต่ใจอยากบอกว่าฮักเจ้าเด้ออีลาเอ้ย โตอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกรอีลาคนงามก็คงจะมาบ่อ่อนซ้อนต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบั่นทอนทำงานหาเงินก็หากินไปวันวัน จบนะครับ